เรื่องโหนี่ผมโหก็ตลาด
เออ
โคกตลาดนี่ตรงนี้ตลาด
ตลาดอะไรตรงนี้นี่นะ
ผมไปโหนี่เข่งผักสั่นพับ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 
โอ้โหคือจิตตะลึงในเสียงโห
หมากัดอยู่ในเข่งครับ
ว้าว ไม่มดบอลกัดนี่
นั่นเดีย
แล้ว
นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะให้ น้องปอแป้นะครับคือว่าเป็นต้นเสียงนะครับเดี๋ยวรบกวนนะครับบรรดาแม่ๆพี่ๆทุกท่านนะครับช่วยกันหิ้วดังๆด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับ ช่วยกันเด้อแม่เด้อ
ดูลักษณะท่าทางแล้ว
จะไหวไหมกู
ฮะ
มีแต่คนนั่งหมดแหลงเลยเว้ย
ดูลักษณะท่าทางแล้วนี่เหมือนท่านจะง่วงนะเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรคนไหนโหนี่วันที่1กับวันที่16ก็จะได้โห
16 16 16
แต่คนไหนไม่โหนี่ เขาโหกันแก้วก็นั่งรับตะชังแต่เขาคือชื่อไม่ถูก
ถ้า
โหมีสามโห
มีสามโหโหที่หนึ่งโหไหน
โหเจ้าสาว
โหเจ้าสาว
โหเจ้าบ่าว
โหเจ้าบ่าว
แล้วก็โหแม่ยาย
โอ้แล้วก็โหแม่ยาย
ครับ
ลองโหแรกโหเจ้าสาว
โห ย โห
เฮ้ยทำไมหีมึงห่างเถอะเว้ย
โห เอาเจ้าสาวไอ้หาก็จะได้ก็ต้องห่างหน่อย
มึงอย่าห่างหลายแม่
ทำไม
มันขยุบไม่ทัน
เดี๋ยวโหเจ้าบ่าว
เอาใหม่เอาใหม่สาวสาวก่อนสาวก่อน
โห โห โหโยโยโย
เออต้นอย่างนี้
พี่นางน้อยปุ๊บไม่ใหญ่เงาลุกดู
ถ้าใครไม่ส่งเสียงไม่ถูกหวยนะครับ
ครับ
บอกเลย
คนไหนเขี่ยวมาก็คายเด้อเด้อก็เด่นใส่หมูกัน
เราจะแช่งเลยนะครับถ้าใครไม่ส่งเสียงไม่ถูกหวยนะครับ
จ้า
ครับ <laughs> อ้าวเล่นไพ่ก็ไม่ได้นะครับเล่นไพ่ก็เสียนะครับบอกเลย
ขอให้ไม่น็อก
เล่นไพ่ก็เสียซื้อหวยก็ไม่ถูก แล้วก็เจ้าหนี้ก็ไม่ให้เงินคืนด้วยนะครับ
เวลามาดูลิเกจะนุ่งกางเกงถ้าไปเล่นไพ่จะนุ่งผ้าถุง
อ้าวทำไม อ้าวยังไงอะ
เอาไหม
ก็มันสุกง่ายไงเรา
ต่อไปโหอะไร
โหเจ้าบ่าว
โอเค
โห
ดังๆดังๆนะ
หาม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
หามอะไร
อะไร
หามเจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาว
โอ
อ๋อหาม้หาม
โห หามโหหามโห แม่ทำไมไม่หิ้ว
สงสัย แต่สงสัยว่ากลัวว่าจะไม่ได้ไพ่นะเนี่ย
อ้าว
<laughs> นี่
อะไร
แม่เขาบอกว่าโหผิด
โหไง
เจ้าบ่าวเขาต้องโหดกโดดกโด แม่เขาบอกกันอะ
ดกโดไม่ได้ดอกแม่เอ้ยเดี๋ยวลมตะคุบ
สงสัยพ่อไปแต่งดุกดูแล้วมั้ง
<laughs> ต่อไปโหอะไร
โหแม่ยายฮะ
โอ้โหสุดท้าย
แม่ยายตายมา3 ปีแมลงวันตอม โอ้ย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 
เออ
คือเลย เฮ้ยเฮ้ย
จ้ะ
เฮ้ย
จ้ะจ้ะ จ้ะ เอามาแล้วเว้ย
มาทำไม
เฮ้ย
มาแล้ววะ
โอมาละวา
เอามาแล้วเว้ย
เอามาละวา
เอามาแล้วเว้ย
เอามาละวา
มาแตกของเขา
ของเราก็มา หุย
ฮ่า
โห
ใครมีมะกรูด
กูไม่มี
เอา
ไอ้ฮานี่ไม่ต้องไปดอกปะ
มีดิ
เอาจักแล้ว
ใครมีมะกรูด
เอามาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาว่าเอาเว้ย
เอาลูกเขยลิเก
หุย
หุย ฮา โห เชะ
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาสายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัว จ้า
ขอเดือนห้าแต่งเดือน
ขอเดือน 5ไปแต่งเดือน
ขอเดือนห้า เจ้าสาวเตรียมคก
6จะยกสากมา
อ่ะอ่ะ
ขอเดือนหก
แต่งเดือน7
ขอเดือนหก
ไปแต่งเดือน7
เจ้าสาวเตรียมโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนอะไร
อะไรนั่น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 
เอาแก
แหม วีดขึ้นมาเจียว
แม่แกไม่ฟังก่อนน่ะ
ก็ฟังก่อนแม่
ขอเดือนหก
ขอเดือน 6ไปแต่งเดือน7
จะขอเดือนหกแต่งเดือนเจ้าสาวเตรียม
แต่งเดือน7
สวมแหวนเพชรตาลาลา
โอ้
อ่ะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
โลงอกเป็น โอ้
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วดัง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  แม่หยัดไม่โหเลย
มัวแต่ดูเบอร์ กิ๊กจะโทรหา